การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นประโยคที่ปลุกใจให้เราอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา และไม่มีใครแก่เกินเรียน
จากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เราจะรู้แล้วว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ เราจะทำยังไงให้ผู้สูงอายุตำบลบ้านในดงดีทั้งกายและใจ จึงสร้างโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้น เป็นการเรียนรู้เสริมวิชาทักษะการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุที่จำเป็นนะครับ เพื่อให้เกิดพลังใจพลังกายในการใช้ชีวิต โดยเรามีคำฝันว่าไม่ล้มไม่ลืม ไม่ซึมเศร้า กินข้าวอร่อย อยู่อย่างปลอดภัย เราจะใช้ภูมิปัญญาวิชาชีพถ่ายทอดให้กับนักเรียนในโรงเรียน ผลที่ได้ก็คือผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้เป็นภาระของผู้ดูแลที่บ้านนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความสุข เป็นความสำเร็จที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ให้ความสำคัญ แล้วเราจะทำต่อไปในรุ่น สอง รุ่น สาม และรุ่นอื่นต่อไปในทุกๆปีนะครับ
โรงเรียนผู้สูงอายุสร้างสุขตำบลบ้านในดงนะคะ กิจกรรมแรกเลยเมื่อมาถึงเนี่ยก็จะมีการนำสวดมนต์ไหว้พระ มีการฝึกนั่งสมาธิ จากนั้นจะมีการละลายพฤติกรรม ออกกำลังกายเบาๆ จากนั้นก็จะมีการเรียนรู้ในเรื่องของการรับประทานอาหาร การทานยา การดูแลตัวเอง หรือการปรับสภาพแวดล้อมสำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็กิจกรรมเสริมที่เป็นการฝึกอาชีพ ก็จะเป็นกิจกรรมง่ายๆ สร้างองค์ความรู้ในแบบฉบับผู้สูงอายุตำบลบ้านในดงนั่นเองค่ะ
ก็ดีมันฝึกสมองฝึกที่ว่าไม่ลืมไม่ลืมไม่หลงอะไรนี้นะ
ได้ความสุขได้ประโยชน์มีการออกกำลังกายให้ร่างกายของเราเนี่ยกระฉับกระเฉงขึ้น
ผู้สูงวัยเป็นส่วนสำคัญในสังคม ถ้าผู้สูงวัยมีคุณภาพชีวิตที่ดี สังคมก็จะดีและมีความสุข